มารับชมข่าวกันต่อนะคะ ตัวแทนชาวบ้านจาก 4 อำเภอค่ะ เข้ายื่นหนังสือผลการประชาคมนะคะ ยกเลิกการออกประกาศที่สาธารณะทับที่ดินทำกินต่อศูนย์ดำรงธรรม พร้อมตั้งกรรมการตรวจสอบ หากไม่มีการคัดค้าน คาดว่าจะสามารถดำเนินการเพิกถอนได้ทันทีค่ะ ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่นนายอัศวินอินทราชา ประธานองค์กรเครือข่ายพัฒนาเกษตรกรไทยหรือพกท.พร้อมด้วยนายสุพจน์คงปัญญา ฝ่ายประสานงาน องค์กรเครือข่ายพัฒนาเกษตรกรไทยและตัวแทน ผู้ได้รับผลกระทบจากการประกาศที่สาธารณประโยชน์ ทับที่ดินทำกินของราษฎร จากอำเภอน้ำพอง เขาสวนกวาง อุบลรัตน์และอำเภอบ้านฝาง เข้ายื่นหนังสือรายงานสรุปผลการประชุม และทำประชาคม เพื่อแก้ไขปัญหาที่สาธารณประโยชน์ต่อนายพันเทพเสาโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เพื่อพิจารณาดำเนินการยกเลิกการออกประกาศที่สาธารณะทับที่ดินทำกินของราษฎรค่ะ
ค่ะฝ่ายประสานงานองค์กรเครือข่ายพัฒนาเกษตรกรไทยค่ะกล่าวว่าในการเดินทางเข้ายื่นหนังสือที่ศูนย์ดำรงธรรมค่ะกับนายพันเทพเสากุศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นในครั้งนี้โดยทางกลุ่มนะคะอยากให้ทางจังหวัดได้ปลดล็อกการออกโฉนดทับที่สาธารณะอย่างที่อำเภอน้ำพองที่สาธารณะโคกป่ากุงค่ะขอให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาให้ด้วยเนื่องจากที่ผ่านมาทางกลุ่มเนี่ยก็ได้ประกาศชี้แจงจากที่ดินอำเภอน้ำพองแล้วค่ะพบว่าปัญหานั้นเกิดจากในครั้งก่อนได้มีผู้นำในพื้นที่นะคะมีการคัดค้านการออกโฉนดที่ป่าโคกป่ากุงค่ะซึ่งหลังจากที่ได้ยื่นหนังสือต่อทางจังหวัดนะคะก็ได้มีการส่งเรื่องให้กับสำนักงานที่ดินขอนแก่นสาขาน้ำพองก็รับเรื่องไปดำเนินการแล้วค่ะแล้วก็จัดตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัดเข้าร่วมประชุมประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลในพื้นที่ค่ะร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินปลัดอำเภอน้ำพองเพื่อทำการแก้ไขปัญหาในระดับจังหวัดในส่วนของอำเภอค่ะเขาสวนกวางแล้วก็อุบลรัตน์แล้วก็อำเภอบ้านฝางนะคะจะได้ทำการตรวจสอบผลกระทบพร้อมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบในพื้นที่ดังกล่าวค่ะในส่วนของอำเภอน้ำพองที่สาธารณประโยชน์โคกป่ากุงค่ะหากไม่มีการคัดค้านจากหน่วยงานในพื้นที่ก็จะสามารถดำเนินการได้ทันทีค่ะ
ค่ะก็รอติดตามนะคะเรื่องของการแก้ไขปัญหานี้ต่อไปค่ะ